โอ้โหคาด belt สวยงามถูกต้อง คนนี้ล่ะโอเค สู้ๆหน่อยครับ เดี๋ยว ชี้ทำไมต้องคาด belt ครับ
ตกรถ
ทำไมนะ
เบรกหนูจะได้
จะได้ไม่อะไร เดี๋ยวถามจีน่าดีกว่าชี้ไม่คงไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
ไหน รู้เรื่องเปล่า
รู้เรื่อง
คาด belt ทำไมครับ
หรือเพราะ พานเบรกหนูจะได้ไม่ตกรถ
อ๋อเวลาเบรกจะได้ไม่ตกรถจีน่าคาด belt ทำไมคะนั่งคาร์ซีททำไมลูก
แล้วคาชีมันจะตด
ฮะ อะไรนะ
มันจะตด
อ๋อมันจะตก ใช่ไหม
ใช่
คาดคาร์ซีทไว้เพื่ออะไรคะป้องกันอะไร ป้องกันอะไรคะ
กอง
ป้องกันอะไร ป้องกันอะไรคะ
จาน
ความปลอดภัย
ปลอดภัย
เวลานั่งรถใช่ไหม
เวลานั่งรถ
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
เยี่ยมโอเคยิ้มหวานด้วย บอกเพื่อนๆให้ใส่คาด belt ด้วยนะคะบอกเพื่อนๆเร็ว
บอกเพื่อน
บอกว่าไง <laughs> โอเคชี้บอกเพื่อนๆให้นั่งคาร์ซีทหน่อย อึดอัดไหมบอกเพื่อนๆ ขึ้นรถควรยังไง
คาด belt ด้วย
นั่งคาร์ซีทใช่ไหมทางเด็กอยู่
ใช่ครับ <laughs> หนูตา
เพื่อเป็นการป้องกันอันตราย
ใช่แล้วครับ
ขณะขับขี่รถยนต์เวลาต่อให้เรา ไม่ได้ไปไหนไกลก็ตามเราก็ต้อง นั่งคาร์ซีทและคาด belt ด้วยโอเค you know โอเค bye bye เพื่อนแล้วอย่าลืม กด
ใช่
ให้ ใคร ให้ใครคะน้อง
จะใช่นะคะ
อย่าลืม
กดไลค์
กด ให้น้อง
ให้น้องจีน่า
ด้วย
นะคะ
bye
bye bye
bye bye ทำไงอ่ะ
bye bye.
Yeah.